ม วันนี้เราจะแช่มรัวๆใช่ไหมเพื่อน เราจะยิงทุกคนที่ขวางหน้า เราจะซูมไปที่หน้า แล้วก็ยิงมัน
แต่
อย่าปล่อยให้มันรอ
แต่เราโดนยิงก่อน
ด กลางเงียบมาก หนึ่งตัวว่ะหนึ่งตัวหนึ่งตัวเขาต้องการกลับบ้าน
เงียบไปละ
ตายอีกหนึ่งว่ะตายอีกหนึ่งเพื่อนตายอีกหนึ่ง
สมองมิดสมองมิดสมองเลยเขา
smoke mid วิ่งเลยอย่างจังหวะนี้กูวิ่งเลยเพื่อน เงียบมากซ้ายขวาเคลียร์
ดู
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยโดนกูโดน stun โอ้โหสวยสวยสวยโคตร
นี่ กดยิงให้แล้วยิงยิงให้แล้ว
โคบอย่างเวอร์ ซ้ายเคลียร์ซ้ายเคลียร์ อุ้ยอุ้ย
One enemy remaining.
อุ้ยอือหือ
เรียบร้อย
ห้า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 ไอหมอนี่มันห้าห้ามันติดฮาไปแล้วไอหมอเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอายังไงยังไงเพื่อน ไอหมอนี่มันกำหมัด เอ้ย
สัตว์ <laughs> ออกมากูต่อยนะ กำหมัดรอนะ
อืม
Protect.
เฮ้ย rotate ว่ะ
โดดติดแล้วโดดติดแล้วเต็มหมัดแล้ว
rotate ไปแล้ว ยังไงครับจังหวะนี้ พีกออกไป เราจะมาตามติดชีวิตเลน่า เลน่าพยายามย่องไปฮะ เรา cover เขาสักนิดนึงเดี๋ยวเขาตายหามาเดี๋ยวหาว่าไม่ดูหลังให้อีก
ไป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 สมองไปแทะ ไป
mid เงียบ mid เงียบมาก
เข้าลิงก์ได้ ระวังเอแฝงมานะ
ไปแล้วฮะจังหวะนี้โอ้โหเลน่าพลิกไปตายหาไปแล้วฮะแม่แม่ทุกคนเดินถอยอย่างว่องไว
เรียบร้อยโดนลิงลูก
ใครเขาก็รักตัวกลัวตาย
เฮ้ย เลน่าเขาไม่มีคน cover เขาเขาออกเลยอะโย
เอา
เขาไปเวน้อยใจแล้วอะ
ไม่ไหวแล้ว น้องเขาไม่ไหวแล้ว
เมื่อกี้คือกูเห็นกับตาเลยแบบสองคนได้เดินเดินตามไปเนี่ย เลน่าตายเพื่อ moonwalk กลับมา นี่โอ้โหเลน่าพลิกไปตายห่าไปแล้วฮะแม่แม่ทุกคนเดินถอยอย่างว่องไว
เรียบร้อยโดนลิงลูก
อุ้ยเกี้ยง
Why?
อะไร ล่ะ
โดนซ้อนกัน เอโบ
Reflections ignite.
Last player standing. One enemy remaining.
Hello hello hello
Huh?
Where you from?
Vietnam, bro.
Vietnam?
เวียดนาม
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, Vietnam bro.
Yeah, yeah, yeah. You, you same same?
Yeah, what?
เอ่อ no เอ่อ we Thailand.
Oh, Thailand. Okay, I, I like Thailand.
No, no Thailand.
I'm Korea Korea
Real?
Yeah Korea
คนเรียนดองหรือเปล่า
ไม่เงียบเลยสัสเลย จะแกล้งแม่งซะหน่อย อุ้ยมาแล้วครับเกโคจังหวะนี้เก็บไปแล้วหนึ่ง ยังไงครับเกโคพยายาม peek ออกไปจ่ายแฟดออกไปหนึ่งที่แหมพยายามล้อหลอกด้วย Wingman จังหวะนี้ Wingman ตรวจพบเกโค peek ออกไปตายหาไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย mid มี mid มี
กระโดดกระโดด drop หนึ่งตัว
mid mid มีว่ะ
แต่ว่า
เอ้า เฮ้ยหัวมันโผล่อ้าวหัวโผล่
One enemy remaining. Spike down.
เฮ้ยยัด
อุ้ยข้างหลัง
Voltage hum static physics underfoot cybernetic pulses in this underground mother case blends pattern sharp ever swift in the heart of the city high tech sensory trip.
มีวะ
อุ้ยมี นั่นนะนั่นนะเห็นก็บอกปืนแล้วไอโยเล็งรอมึงอยู่เล็งรอมึงอยู่
<laughs>
Take what's useful.
กูไม่ออกงั้นกูไม่ออก
กระบอกปืนยาวเป็นศอกอะเมื่อกี้
Switching sides.
ปืนสั้นยาวเก้าศอกฮะ
มิดมีมิดมี ตาย แค่นั้นเอง
Ghetto tech entwines with hardcore rush. Escalates in a techno-electro crush. Big crescendos with relentless and bold. Sounds of tomorrow and rhythms untold.
One enemy remaining.
ตอนนี้อยู่ฝั่งซ้าย
มึงพีกออกมาทำไมเนี่ย
My ult's ready. Blocking sight. No charges left.
เอ้ย mid mid
mid เต็มเลย mid เต็มเลย
One enemy remaining.
อีกตัวอยู่ไหน
ไม่รู้ มีเบือนตีแล้ว เอ้ยแฟงวะน่ะ
โอ๊ย
ไม่ใช่
เฮ้ย
แฟงแฟงเลิกกันแหละ ไม่ทันชนะแล้ว
ถ้าเกิดยังโดนสโลกูยังทันอีกนะ
I knew your every move. It is sad watching you.
ฆ่าคนร้ายเหรอจ๊ะ เอ้ยไม่ชอบแบบนี้เลยโคตรไกล ยังไงจะโดน
ต้องยิงให้โดน